วันนี้เช้า ผมมาเดินสำรวจสวน ผมมาดูนี่ครับ ต้นทุเรียนที่ผมเพาะไว้เนาะตอนนี้ก็ หมวกมัน บางต้นก็ หลุดไปแล้วนะครับหลุดเอง บางต้นก็ยังไม่ออกครับ หมวกของมัน เรา ดูแล้วตอนนี้นี่ กิ่งของมันจะนี่นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เราช่วยเอาออกก่อนด้วยการหักครับ ที่เราต้องช่วยมันออกเพราะว่าเดี๋ยว นี่ครับเม็ดของ มันตรงเนี้ยมันจะเป็นราครับมันจะไปโดน รากโดนอะไรมันจะทำให้นี่ครับ ต้นทุเรียนของเรา มันเน่ามันนี่เพราะว่าเชื้อราเนาะ เราก็ถอดหมวก ออก เอ๊ะอันนี้มันยังติดข้างในอยู่ครับ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ขาดไปแล้วครับ มันเนี่ยมันยังติดแน่นอยู่ เอาไม่ออกครับ หายไปแล้วครับ <laughs> ยอดของมัน โอ้เสียดาย ก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนกับว่าตัด ยอดให้มันตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเพราะว่ามันยังมี ยอด อ่อนอีกอันอยู่นี้ เดี๋ยวมันค่อยๆสร้างมันเอง ต้องระวังหน่อยครับ ในการถอดยอดถ้า รู้สึกว่าถอดยังไม่ได้ก็อย่าทำอย่างผมนะครับเดี๋ยวยอดมันหักมันจะโตช้าครับ นี่ มันต้องถอดยอดแล้ว ยอดสมบูรณ์อย่างนี้ครับ หลายต้นนะครับที่มัน ถอดยอดถอดหมวกเอง บางทีเราก็ต้องช่วยมันด้วย อย่างต้นนี้ก็ นี่ครับมันหักไปละ ใบเลี้ยงมัน แต่ยังไม่ถอดหัวครับ รู้สึกว่าดึงออกไม่ค่อยได้ อันนี้คงต้องปล่อยไว้สักนิด อันไหนที่เรา ถอดได้ก็ถอดครับ ถอดยอดให้สวยๆ นี่ครับ อันนี้ยอดสวยเลยครับ มีหนึ่งยอด สองยอด อันนี้ทิ้งไกลๆเลยครับ ไม่ให้มันเป็นเชื้อราเนาะ อย่าเอาเชื้อรามาใกล้ ต้นอ่อนครับ ต้นทุเรียน ที่เพาะไว้ของผมก็มีเยอะหลายต้นนะครับ ต้นนี้ ยอดมันพุ่งไปอย่างนี้แหละครับถอดครับอย่างนี้ หักออกมา โยนทิ้งไป นี่ครับ อันนี้ยอดสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวมันก็ยืนขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็เพาะต้นทุเรียน มาประมาณ10ต้นแล้วนะครับเท่าที่เห็นอยู่ในสวนนี้ ผมเอามาทดแทนต้นเก่าที่มัน ล้มหายตายจากเพราะความร้อนไปครับ เดี๋ยววันหน้าก็ถ้ามันโตถึงระดับหนึ่งผมก็เสียบยอดครับ เพราะผมตอนนี้สะสม พันธุ์ ใหม่พันธุ์ดีเนาะ ก็หลายอันครับ ก็พันหลงลับแลหลินลับแลอย่างเงี้ยหมอนทองก้านยาวอย่างเงี้ย พันธุ์ดีๆทั้งนั้นครับ เก็บไว้ เดี๋ยว ก่อนไปเรามา ดูต้นทุเรียน อายุ2 ปีนี่ครับทิ้งท้าย ก่อน ต้นนี้นะครับเป็นทุเรียน หมอนทองอายุ2 ปีครับ มันแผ่ออกข้างมากกว่า จะขึ้นข้างบนครับ ทุเรียนที่แผ่ออกข้างเนี่ยมันจะ ดีกว่า นี่นะครับที่มันขึ้นข้างบนเร็ว เพราะว่า ลูกทุเรียนมันจะออกที่กิ่งครับมันไม่ได้ออกที่ยอด ถ้ามัน กิ่งของมันแข็งแรงก็ เดี๋ยวมันก็ได้ลูกเยอะอย่างนี้ ผมเน้นให้พุ่มใหญ่มากกว่าที่จะสูงครับ เพราะถ้าสูงไป ก็ทำงานยากครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยววันหน้า ทุเรียนเติบโตถึงไหนผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ ทำไปช่วยผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นี่ไปก่อนสวัสดีครับ